ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ เพื่อนอยู่ ไม่ไกลแวะเวียนมา ซ่อมมาประกอบได้นะครับ เดินเข้ามาก็จะ รกนะครับ อุปกรณ์ เยอะแยะ ประกอบทั้งแบบธรรมดาและแบบเกมมิ่งนะครับได้หมดเลย ซื้อมาเองหรือสั่งได้นะครับ การ์ดจอก็หลากหลาย แล้วแต่การทำงานนะครับเน้นอุปกรณ์ เกรดคุณภาพใช้ยาวๆนะครับผมเราก็แนะนำกันไปนะครับ มีตังก็ซื้อเรามีตังเรางบน้อยก็ซื้อตามที่เราซื้อได้นะครับ ของพวกนี้ ไม่ใช่ของจำเป็นอะไรมากมาย ร้านซ่อมคอมนะครับป๋องซุปเปอร์คอมตลาดนัดสวนจตุจักร 2 มีนบุรีชั้น 2 ห้อง 2464 นะครับผม ซอย 18 ครับแวะเวียนมาได้ ขาท่านไหนอยู่ไม่ไกลนะครับ นี้ ลำโพงบลูทูธนะใส่นี้ยังไม่ได้ใส่ฝาข้างนะประกอบเพจไปเรื่อยๆนะครับ น้ำเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ถ้าน้ำไม่ <laughs> บางทีไม่ค่อยได้เปิด 2-3 วันเปิดที น้ำยาโอเคนะครับตัวนี้ดี ใช้ได้นะ อุณหภูมิ ชัมเทค 4,000 สีตามชอบนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เพื่อนๆท่านไหน อยู่ไม่ไกลนะครับอย่าลืมนะครับแวะเวียนมาได้นะครับช่วงนี้ ราคาลดกันไปกระจุมกระจายกันไปเลย การ์ดจอ อุปกรณ์ต่างๆทักกันมาอุปกรณ์ชุดน้ำก็มีนะครับ ทำได้หมดเลย ขอให้บอกตามงบนะครับชุดน้ำนี่ตามงบนะฮะ แนะนำได้ระบบต่างๆการทำงาน โอเคนะครับ สวัสดีครับ